ไม่ว่าจะเป็นพรานหรือว่าชาวบ้านที่หากินโดยการล่าสัตว์อยู่ตามผืนป่าไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนๆทุกคนต่างก็ต้องมีประสบการณ์หรือไม่ก็เคยได้ยินได้ฟังมาบ้างจากพรานหรือชาวบ้านคนอื่นๆหรือแม้จากคำบอกเล่าของพรานเก่าพรานแก่ที่เคยไปล่าสัตว์อยู่ในพื้นที่นั้นๆถึงเรื่องราวลึกลับของผืนป่าที่มักจะมีเรื่องราวคล้ายๆกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอาถรรพ์ผีป่านางไพรหรือแม้แต่บางพื้นที่ก็ยังมีเรื่องราวของเมืองลับแลที่เกิดขึ้นและมีเค้าโครงเรื่องมาคล้ายๆกันอีกด้วย อีกอย่างก็คือเรื่องของเสือสมิงนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่อง ที่มักจะได้ยินในทุกผืนป่าที่ส่วนใหญ่จะเป็นผืนป่าดงดิบกว้างใหญ่ไพศาลที่มีความลึกลับหรือแม้แต่บางพื้นที่จะกลายไปเป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนหรือที่ทำกินไปจนหมดสิ้นแล้วก็ล้วนแต่เคยมีประวัติเรื่องราวต่างๆที่ผู้เฒ่าผู้แก่ได้เคยเล่าสืบต่อๆกันมาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานแต่ผืนป่าที่ยังคงสภาพเป็นป่ามาจนถึงปัจจุบันก็ยังมีเรื่องราวพวกนั้นให้ได้ยินอยู่บ่อยๆอย่างกับหมู่บ้านที่อยู่ติดกับริมตะเข็บชายแดนซึ่งเป็นหมู่บ้านของตาคำพรานชาวกะเหรี่ยงที่ยังอยู่ในวัยกลางคนหากินโดยการล่าสัตว์เพียงอย่างเดียวผิดกับชาวบ้านส่วนใหญ่ที่แม้จะเป็นพรานเหมือนกันแต่ก็เริ่มหันไปเพาะปลูกพืชไร่พืชสวนแทนการล่าสัตว์ที่เป็นอาชีพดั้งเดิมกันมากขึ้นนานๆครั้งหรือไม่ก็ช่วงเวลาที่ว่างเว้นจากการงานไร่สวนจึงจะพากันเข้าป่าไปล่าสัตว์บ้างเป็นครั้งคราวตาคำแกอาศัยอยู่กับเมียเพียงแค่สองคนเท่านั้นไม่มีลูกมีหลานเหมือนกับชาวบ้านคนอื่นๆที่บางบ้านบางเรือนก็มักจะส่งลูกหลานเข้าไปเรียนอยู่ในตัวเมืองหรือไม่เรียนจบแล้วก็หางานหาการทำอยู่ในตัวเมืองไม่มีใครกลับเข้ามาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเงินทองที่หาได้ก็จะส่งมาให้พ่อแม่ที่อยู่ในหมู่บ้านได้ใช้ได้จ่ายซึ่งก็เหลือแต่คนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ทำไร่ทำสวนไปวันๆตาคำกับเมียแกไม่มีที่มีทางเหมือนกับชาวบ้านคนอื่นๆแต่เรื่องภาระค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตซึ่งมีอยู่ด้วยกันเพียงแค่สองคนก็เลยไม่มากมายอะไรแถมยังมีเหลือเก็บไว้ใช้จ่ายจากการที่นำเอาเนื้อสัตว์ที่ล่าได้ไปขายซึ่งเป็นรายได้หลักๆที่ไม่ต้องมีการลงทุนอะไรมากมายนักช่วงชีวิตของการเป็นพรานมานั้นตาคำแกเคยเจอเรื่องราวลึกลับต่างๆมามากมายนับครั้งไม่ถ้วนจนไม่มีความรู้สึกหวาดกลัวหรือว่าหวาดหวั่นอะไรเลยยามที่อยู่ในพื้นป่าหรือหากว่าวันใดวันหนึ่งเกิดพลาดท่าเสียทีจนอาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตก็คงจะไม่มีอะไรต้องหวาดกลัวอีกต่อไปเพราะว่าอายุอานามของแก ที่มากขึ้นทุกวันทุกวันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าปลงๆลงไปมาก ผืนป่าที่อยู่ในเขตนั้นเคยมีเรื่องที่พรานเก่าๆเคยพบเจอกันมาบ้างแล้วหลายรายและนั่นเป็นเพียงแค่สิ่งเดียวเท่านั้นที่ตาคำแค่ไม่เคยพบเจอเหมือนกับพรานคนอื่นๆนั่นก็คือเรื่องราวของเสือสมิงเหมือนกับพรานคนอื่นๆหรือพรานเก่าพรานแก่ที่เคยหากินโดยการล่าสัตว์อยู่ในป่าแถบนั้นช่วงสิบกว่าปีหลังมานี่ตาคำแกเข้าป่าล่าสัตว์เพียงคนเดียวมาตลอดเพราะว่าชาวบ้านคนอื่นๆหันไปทำไร่ทำสวนกันแทบหมดซึ่งก็เหมือนกับครั้งหลังสุดที่แกเดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆเพื่อตามเข้าไปยังแหล่งหากินของสัตว์ป่าที่หนีการแผ้วถางบุกรุกจากชาวบ้านที่แผ้วถางลุกเข้าไปในพื้นป่ามากมายเพื่อใช้เป็นที่ทำกินก็เลยทำให้สัตว์ป่าใหญ่ๆหนีเข้าไปอยู่ในป่าลึกกันหมดเมื่อเห็นว่าเดินเข้าป่าลึกไปพอสมควรมากแล้วสำรวจดูร่องรอยที่น่าจะผ่านเข้ามาในบริเวณที่เหยียบย่ำเข้าไปถึงก็เลยมองหาต้นไม้เพื่อจะมัดห้างขึ้นมาได้ต้นหนึ่งที่เห็นว่าเหมาะที่สุดก็จัดการท่องบนคาถาอาคมและพิธีกรรมที่เคยทำเป็นประจำเสร็จเรียบร้อยก็หาตัดเอาลำไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างอยู่บนต้นไม้ต้นนั้นเมื่อนั่งห้างเสร็จเรียบร้อยด้วยความชำนาญก็ล้วงเอาข้าวห่อที่เมียห่อไว้ให้ออกมาจากย่ามมานั่งกินขณะที่ความมืดก็เริ่มปกคลุมเข้าไปทั่วทั้งผืนป่ามีแสงนวลๆโผล่มาจากยอดไม้ความเงียบสงบที่แกคุ้นเคยไม่ได้ทำให้ตาคำรู้สึกหวั่นไหวใดๆเมื่อมีเสียงอะไรแปลกๆก็จะรีบคว้าปืนขึ้นมาแล้วก็ส่องหาเสียงที่มาว่าอาจจะมีสัตว์ป่าโผล่ออกมาให้ยิงตามสัญชาตญาณของพรานทั่วๆไปที่เมื่อได้ยินเสียงอะไรผิดปกติแต่เมื่อมองสำรวจออกไปในความมืดรอบๆต้นไม้ที่นั่งห้าง ก็ไม่เห็นว่ามีอะไรผิดสังเกตก็วางปืนลงและนั่งรอเวลาต่อไปจนมีเสียงผิดปกติดังขึ้นมาอีกครั้ง แกก็รีบยกปืนขึ้นมาแล้วก็สับไกไปที่ร่างของสิ่งที่โผล่ออกมาที่สายตามองเห็นจากความมืดซึ่งร่างที่โผล่ออกมานั่นมันก็คือหมูป่าที่ถูกกระสุนปืนยิงพุ่งเข้าไปเจาะที่หัวห่างออกไปจากต้นไม้ราวสักสิบกว่าวาเห็นจะได้เมื่อเสียงปืนดังสนั่นขึ้นมันก็ล้มตึงนอนดิ้นพล่านอยู่กับพื้นขาดใจตายอยู่ตรงนั้นเองเมื่อได้หมูป่าตัวหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะยิงสัตว์ป่าอื่นอีกตาคำก็วางปืนเอาไว้ข้างๆตัวเอนหลังนั่งหลับตาเพื่อจะเอาแรงสักครู่เพราะเห็นว่ายังอยู่ในช่วงค่ำได้สักงีบก็ยังดีจนรู้สึกว่าเคลิ้มหลับไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้มารู้สึกตัวตอนที่มีเสียงกรีดร้องอยู่ใต้นั่งห้างทำให้ตาคำสะดุ้งพรวดหันมองลงไปก็เห็นร่างของหญิงสาวคนหนึ่งนั่งหงายหลังอยู่กับพื้นห่างออกไปจากต้นไม้ราวสักสามวาที่แกได้กำหนดเขตอาคมเอาไว้สายตาของหญิงสาวจ้องมองขึ้นมาบนนั่งห้างไม่รู้ว่าเห็นตาคำอยู่บนนั่งห้างตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ดูจากสายตาแล้วดูน่าสงสารมากจากเสื้อผ้าการแต่งตัวน่าจะเป็นหญิงสาวชาวกะเหรี่ยงเช่นเดียวกันกับตาคำแต่ลักษณะท่าทางของหญิงสาว ตาคำแกมองก็รู้ได้ทันทีว่าหญิงสาวนั่นดูท่าทางจะไม่ใช่คนซะแล้วที่เห็นล้มหงายหลังลงไปนั่นน่าจะถูกอาคมของแกเข้าแกได้ล้วงเข้าไปในย่ามเอากระสุนลงอาคมออกมาบริกรรมพร่ำบ่นคาถาอาคมกำกับลงไปอีกครั้งก่อนที่จะยัดใส่ลำกล้องแล้วส่องลงไปที่ร่างของหญิงสาวที่อยู่ด้านล่างจากแววตาที่ดูน่าสงสารเมื่อครู่เมื่อเห็นปลายกระบอกปืนกับแสดงท่าทางด้วยดวงตาที่แดงฉานใบหน้าที่ดูเป็นหญิงสาวอ่อนวัยกลับกลายเป็นใบหน้าที่เขียวช้ำเลือดช้ำหนองก่อนที่จะลุกพรวดพราดขึ้นถอยกลูดออกไปเพราะคิดว่ายังไงคงจะสู้หรือว่าทำอะไรตาคำไม่ได้แน่เหมือนจะรู้ว่ากำลังจะโดนอะไรมันรีบหันหลังวิ่งหนีเข้าไปในความมืดทันทีซึ่งตาคำเองแกก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะยิงจริงๆเมื่อเห็นว่ามันวิ่งหนีเข้าไปในความมืดแล้วก็วางปืนลงและไม่ได้สนใจอะไรมันอีกจนผ่านไปพักใหญ่ๆขณะที่แกเอนหลังกะจะพักสายตาอีกสักครู่ก็มีเสียงดังกอกแกกกอกแกกเกิดขึ้นมาอีก แต่ว่ามันเป็นเสียงคล้ายกับว่าลากอะไรบางอย่างแกรีบลืมตาคว้าปืนส่องไปทางหมูป่าที่แกได้ยิงเอาไว้ก็เห็นว่ามีเสือลายผาดกรตัวหนึ่งกำลังจะลากเอาหมูป่าที่แกยิงไปแกก็เลยตัดสินใจสับไกปืนยิงออกไปทันทีกระสุนปืนพุ่งเข้าไปถูกขาด้านซ้ายด้านหลังของเสือลายผาดกรนั่น มันถึงกับตกใจสะดุ้งโหยงแหกปากร้องลั่นละจากเหยื่อทันทีแต่เสียงร้องของมันที่ดังเมื่อครู่มันไม่ใช่เสียงของเสือแต่ว่ามันเป็นเสียงกรีดร้องของหญิงสาวที่คล้ายกับเสียงของหญิงสาวที่เพิ่งจะหนีไปเมื่อพักใหญ่ๆนี้เองจู่ๆร่างที่เห็นว่าเป็นเสือสมิง กลับกลายร่างไปเป็นคนเดี๋ยวเป็นเสือบ้างเดี๋ยวเป็นคนบ้างซึ่งร่างที่เป็นคนก็เป็นร่างของหญิงสาวที่หนีไปพักใหญ่ๆนั่นเองที่เห็นว่าเป็นแบบนั้นก็คงจะเกิดจากพิษของคมกระสุนอาคมที่แกได้ยิงเข้าไปที่ขาหลังของมันไม่ต้องบอกก็รู้ว่านั่นมันเป็นเสือสมิงตาคำแกก็เลยล้วงเอากระสุนออกมาจากย่ามและกำกับคาถาอาคมลงไปอีกครั้งก่อนที่จะยัดใส่ลำกล้องยังไม่ทันที่จะยิงออกไปจู่ๆร่างของหญิงสาวก็แยกออกมาจากร่างของเสือลายผาดกรตัวที่เห็นนั่นเมื่อเสือลายผาดกรนั่นมันเห็นร่างของหญิงสาวเข้ามันก็เกิดอาการตกใจหวาดกลัวสุดขีดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนที่มันจะกระโจนหนีไปในความมืดกระสุนอาคมที่ยิงเข้าไปที่ขาหลังของมันเมื่อครู่ไม่ได้ทำอันตรายเสือลายผาดกรนั่นแม้แต่น้อยแต่มันกลับสร้างความเจ็บปวดให้กับผีสาวกะเหรี่ยงนั่นเป็นอย่างมากสายตาที่มองมาที่ตาคำที่ส่องปลายกระบอกปืนเตรียมจะยิงลงไปอีกครั้งเมื่อมันหันมาเห็นมันก็ต้องตกใจเพราะว่าคงจะรู้พิษสงของกระสุนอาคมเข้าไปแล้วตาคำแกไม่ได้ยิงแต่ว่าตะโกนไล่ออกไปเพื่อจะให้มันหนีไปพ้นๆจะได้ไม่ต้องมารบกวนอีกเมื่อได้ยินเสียงตะโกนไล่ของตาคำ มันก็ตกใจวิ่งขากระเพกกระเพกหายไปในความมืดแต่ยังส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังลั่นไปทั่วทั้งผืนป่าปนกับเสียงกรีดร้องด้วยความโมโห ที่ไม่สามารถจะทำอะไรตะคำได้ ที่มันสิงร่างของเสือลายผาดก่อนและย้อนกลับมา ก็คงเพื่อจะมาแก้แค้น ลากเอาหมูป่าที่ตะคำแกยิงได้ คงจะเป็นเพียงแค่การกลั่นแกล้งเท่านั้น แต่กลับมาถูกยิงด้วยกระสุนอาคมเข้า จากที่จะแก้แค้น ก็เลยได้รับความเจ็บปวดไปอย่างแสนสาหัส นั่นคงจะทำให้มันเข็ดหลาบไปอีกนาน ไม่กล้าไปหลอกหลอน หรือว่าไปสิงสู่เสือลายผาดก่อนให้กลายเป็นเสือสมิงหลอกใครได้อีก